สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็จะมาทำคลิป เกมซากุระอัปเดตนะคะ ก็มีอัปเดตทั้งเสื้อผ้าแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพวกหน้าตานะคะ แบบสามารถทำหน้าตาอย่างนี้ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูที่เสื้อผ้าของผู้หญิงก่อนนะคะ ว่ามีเสื้อผ้าอะไรบ้าง เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะคะ เสื้อที่อัปเดตมาเนี่ยก็จะมีชุด อ่าชุดนี้นะคะเป็นชุดจีน คือนั่นแบบเราคาดหวังกับชุดจีนแล้วก็ชุดไทยมากๆ คือเราอยากจะแบบอยากให้เกมอัปเดต สุดท้ายก็อัปเดตจริงๆ แต่ว่ามาชุดไทยก่อน เอ้ยมาชุดจีนก่อนนะคะ อ่าชุดจีนต่อไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยก็จะอ่าต่างจากเมื่อกี้ไปนะคะนิดนึงส่วนตรงนี้ก็คือชุดเอี้ยมกางเกงนะคะ ทุกคนเป็นชุดเอี้ยมกางเกง แล้วก็ชุดต่อมาก็เป็นชุดเอี้ยมกระโปรง คือน่ารักมาก ชุดเอี้ยมกระโปรง และชุดตัวสุดท้ายก็คือชุดเป็นชุดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นชุดในฤดูอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าพูดติดอ่างก็ต้องขออภัยนะคะ ทุกคนเราเป็นคนพูดติดอ่างเฮ้ยทุกคนพอปรับสีแล้วน่ารักมากเลยชุดเอี้ยมกระโปรงอ่ะ อ่ะก็ชุดต่อมาชุดสุดท้ายนะคะ ก็คือชุดของฤดูหนาวนะคะ เป็นชุดแบบเป็นชุดหนอนนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นหนอนนะ แต่ว่าเป็นแบบฤดูหนาวอะไรเงี้ยมีซิปด้วยน่ารักมาก ส่วนด้านของทรงผมผู้หญิงนะคะ ก็คือยังไม่มีอะไรนะ แต่ว่าเราอะชอบชุดจีนมากที่สุดงั้นเราจะใส่ชุดจีน คือทรงผมเนี่ยไม่มีทรงผมอัปเดตนะคะ ทุกคน แต่ว่าคือเราขอนอกเรื่องนิดนึงก็คือทรงผมอะถ้าเหมาะกับชุดอะไรนะ เหมาะกับชุดจีนมากที่สุดอะก็คือทรงผมแบบอาหมวยอะทรงผมกลมๆเนี่ยเนี่ยทรงไหมทรงเนี้ยคือเหมือนมากแบบทั้งชุดแล้วก็ทั้งทรงผมนี่คือเหมือนอาหมวยมากๆเลยอะไอทรงกลมๆเนี่ยน่ารักมาก ก็มีประมาณนี้นะคะ อย่างแบบแว่นที่คาดผม หรือว่าพวกหน้ากากสีตาหางหรือว่าปีกก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะคะ มีแต่ชุดนะคะที่เพิ่มมาให้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านของผู้ชายกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรอัปเดต ด้านของผู้ชายนะคะก็คืออัปเดตมาเป็นชุดเหมือนกันนะคะ เหมือนผู้หญิงเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นผู้ชายนะคะ นี่ชุดแรกจะเป็นชุดนี้นะคะทุกคน เป็นชุดจีนที่แบบดูแบบเนี้ยบมากอะแบบเท่มากๆเลยอะชุดจีนแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นชุดจีนผู้ชายนะ แต่ว่าเป็นชุดจีนแบบกระโปรง แต่ส่วนตัวชอบชุดจีนผู้ชายแบบกางเกงมากกว่า เพราะดูจะดูเท่นะ ส่วนแบบนี้ก็จะเป็นแบบชุดคือแบบดีมากแบบสไตล์แบบเกาหลีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดแบบสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ เท่แบบพวกแบบว่ากรุงเทพแบบคนกรุงเทพเนี่ยจะชอบไปหอศิลป์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือแบบใส่ไปหอศิลป์ได้เลยเท่อะ เมื่อกี้ก็เป็นชุดเอี้ยมกางเกงนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือชุดฤดูหนาวนะคะทุกคน คือแปลกๆนะ มันแปลกๆอยู่อะ ส่วนทรงผมก็ไม่มีอัปเดตนะคะ ก็เช่นกันเลย พวกแว่น พวกปีก พวกหาง สีตา ที่คาดผมอะไรต่างๆ คือไม่มีอะไรอัปเดตนะคะ มีแค่ชุดนะคะทุกคน เอาง่ายๆคือทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมีแค่ชุดอย่างเดียวนะคะที่อัปเดต แต่ก็อัปเดตได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนในการอัปเดตครั้งนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง ส่วนในเกมที่อัปเดตมานะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย กดไปที่เมนูค่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนชุดให้กับเด็กผู้ชายก่อนนะว่าเด็กผู้ชายเนี่ยมีชุดอะไรอัปเดตมาบ้าง ก็เหมือนเดิมนะ คือเด็กผู้ชายเนี่ยมีแค่ชุดอัปเดตนะคะทุกคน ชุดของเด็กผู้ชายนะก็จะมีชุด เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอะชุดจีนนะคะ เป็นแบบนี้เลย ชุดจีนสีเขียว ชุดเอี้ยมกางเกง แล้วก็มีชุดแบบนี้นะ อันนี้น่าจะมีอยู่แล้วมั้ง ถ้าเราพูดผิดก็ต้องขออภัยนะคะทุกคน ก็คือมีชุดแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านของผู้หญิงเนี่ยมีชุดอะไร ชุดของผู้ชายก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน มีทั้งหมดกี่ชุดนะ สองชุดนะคะ อ่า แล้วก็ของผู้หญิงนะคะทุกคนจะมีเป็นชุด อ้าว ชุดจีนนะคะ ก็คือชุดจีนของเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายเนี่ยเหมือนกันเลย ชุดเอี้ยมของเด็กหญิงแล้วก็เด็กชายนี่ก็คือเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนให้เป็นแบบสีส้มๆหน่อยก็คือจะน่ารักเลยนะ เอ้ยสีชมพูดิ เพราะว่าผู้หญิงก็แบบเหมาะกับสีชมพูอะไรอย่างนี้ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยน่ารักมาก อันนี้ก็คือการอัปเดตของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะ มีอัปเดตแค่เสื้อนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาตัดนอกจากเสื้อกันนะคะว่านอกจากเสื้อเนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้าง ก็คืออ่ะเดี๋ยวเราขยายให้ดูเลยว่ามีอะไรอัปเดต เอาง่ายๆคือมีอยู่สองอย่างนะคะที่อัปเดตมาก็คือหนึ่งชุด สองก็คือเป็นหน้าตานะคะ หน้าตาก็อยู่อยู่ในโหมดนี้เลย หน้าตาที่อัปเดตมาก็คือ ตาสีขาวนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ตาสีขาวนะคะ ที่อัปเดตมาเป็นตาสีขาวแบบนี้ แล้วก็ยิ้มแบบเห็นฟันบนแล้วก็ฟันล่างเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ดู เห็นไหมทุกคน จะมีความจางๆหน่อยนะคะ แต่ว่าแบบใครที่แบบชอบแบบถ่ายรูปแบบยิ้มเห็นฟันน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำเลยแบบว่าเป็น เป็นแบบว่าแบบยิ้มแบบถ่ายรูปแบบยิ้มฟันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่ารักมากๆเลยเห็นไหม แบบดูหวานขึ้นมาทันทีอะ แต่คือตาสีขาวนี่น่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบช็อกตายคาที่อะไรอย่างงี้นะ ตาสีขาวอะ คือแบบไม่ก็แบบไปทำละครแบบผีอะไรอย่างเงี้ย คือน่ากลัวมากๆเลยนะ เห็นไหมทุกคนแบบยิ้มเห็นฟันแล้วน่ารักเลยอะ แบบสไตล์อาหมวยด้วยคือน่ารักมาก โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวเกมซากุระอัปเดตนะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกแป้งได้เลย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ